Mari-P Channel นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เม Book Market หรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยล่ะ รักวุ่นวายของยัยซุปตาร์ตอนที่ สิบสาม คลอเคลีย หนึ่งอาทิตย์ต่อมา เฮ้ย ฉันอยากจะฉีกชุดเมดของเธอออกเป็นชิ้นๆ ฉีกสิคะ พี่วาช่วยทำให้ฉันแปดเปื้อนให้มากกว่านี้ เป็นเจ้าของฉันให้มากกว่านี้ ได้โปรดช่วยประทับตาเป็นเจ้าของฉันที ดวงตากลมโตที่กำลังว้าวอนมันทำเอาชายหนุ่มหมดสิ้นทุกความอดทน กระชากฉีกชุดเมดผ้ากันเปื้อนออกจนขาดวิ่น ต้องการฉันมากขนาดนี้เลยเหรอ ต้องการสิคะ เพราะฉันชอบพี่นี่นา ดวงตากลมโตที่มองมาที่วายุ เหมือนกับจะบอกว่าเธอรู้สึกยังไง มันยิ่งทำให้หัวใจของเขานั้นเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ ฉันก็ชอบเธอ ริมฝีปากเลื่อนต่ำลงสู่กลีบดอกไม้สีสวย ที่เขาได้ครอบครองมาเป็นเจ้าของ ลิ้นลายที่ไม่เคยได้ลิ้มสัมผัสดอกไม้ดอกใด แต่วันนี้สิงห์หนุ่มอยากจะลิ้มรส รสชาติจากน้ำหวาน เพียงแค่ปลายลิ้นสัมผัสร่างเล็กๆก็เกร็งไปทั้งตัว พี่วา ชอบเหรอ อืม ลิ้นเลียจากช่องน้อยปาดขึ้นยาวจนถึงเกสร ความหวานจากดอกไม้ เพราะกลิ่นหอมรันจวนประหลาดที่ทำให้เขาไม่อยากจะหยุด ที่จะดูดกลืนน้ำหวานให้หมด แต่ทำยังไงมันก็ไม่ยอมหมดเสียที พี่วาเฟยรู้สึกดีจังเลย เป็นของฉันนะ อืม ร่างบางที่กำลังโอบรัดทุกสัมผัส ผิวหนังที่กำลังสัมผัสกัน ริมฝีปากเล็กๆที่ค้างเรียกชื่อของวายุ มันทำให้วายุ พี่วา พี่วาคะ ตื่นได้แล้วค่ะ นี่มันเก้าโมงแล้ว ตื่นค่ะตื่น ทำไมวันนี้ปลุกยากจังเลย ถ้าจะหลับลึกฮะ พี่วา พี่วาคะ เฟยก้มลงพูดใกล้ๆหูของคนที่หลับไม่ยอมตื่น เพียงแค่หนังตาเปิดออกร่างเล็กๆในชุดเมดก็ถูกโอบรัดลงมาที่เตียง แล้วซุกไซเข้าที่ซอกคอทันที มือใหญ่ลูบไล้เข้าที่ต้นขา ขึ้นมายันสะโพก เฮ้ย พี่วาหยุดสิ จะทำอะไร หยุดนะ ฮ่าหยุดก่อน เสียงตะโกนลั่นของสาวน้อยทำให้เขาต้องหยุดชะงัก เสียงหัวใจที่เต้นรัวของเธอกำลังบอกถึงความกลัว เออ ขอโทษทีนะ นึกว่าฝันน่ะ การกระทำทุกอย่างหยุด วายุทำเพียงแค่กอดคนตัวเล็กเอาไว้ แล้วนอนนิ่งๆ สงบสติอารมณ์ของตัวเองที่พรุ่งพล่าน จนเกือบจะฉีกสัญญาที่บอกว่าจะไม่ขืนใจ ฝันไร ฝันลามกละสิ ฉันแค่มาปลุกค่ะ ปล่อยได้แล้ว <laughs> ก็ใส่ชุดนี้แล้วน่ารักอะ พี่กำลังอยู่ในอารมณ์ไหนคะเนี่ย ฉันจะลุกแล้วค่ะ ปล่อยเลย เฟย์พยายามจะดิ้นให้หลุดจากอ้อมกอด แต่ทำยังไงก็ดิ้นไม่หลุด ยิ่งดิ้นก็ยิ่งทำให้วายุอยากจะขย้ำเธอหนักขึ้นไปอีก อย่าขัดใจฉันได้ไหม นอนนิ่งๆให้สงบสติอารมณ์แป๊บหนึ่งดิ อย่าขยับเลยนะ นอนแกล้งตายไปก่อน จู่ๆวายุก็ขึ้นเสียงใส่สาวน้อยเอาดื้อๆ ทั้งที่เมื่อกี้ยังทำเสียงหวานใส่อยู่เลย เฟยเลยได้แต่นอนนิ่งๆให้เขากอดอยู่แบบนั้น แต่มันไม่ใช่แค่กอดเพราะวายุเริ่มจะงับที่ต้นคอของเธอเบาๆแล้ว แล้วไล่ริมฝีปากลงมา พี่วา แบบนี้มันไม่ใช่แค่กอดแล้วนะ เฟย นี่ ถ้าฉันปล่อยเธอ รีบวิ่งเลยนะ ห้ามหันกลับมาถาม ฉันกำลังจะทนไม่ไหวแล้ว เสียงที่แหบพร่ากับมือที่สั่น มันกำลังบอกว่าเขากำลังพยายามสู้กับตัวเองอย่างหนัก กลิ่นหอมจากตุ๊กตาตัวน้อยทำเอาเขานั้นคลั่ง จนแทบจะคุมตัวเองเอาไว้ไม่อยู่ เขาข่มใจอย่างหนัก คลายอ้อมกอดแล้วให้สาวน้อยรีบวิ่งออกไปจากห้อง เอ้ยไม่ไหวไม่ไหวแล้วเว้ย เราทนมานานเกินไป งานนี้ต้องเอาน้ำออกแล้ว ด้านเฟ พี่วาโอเคแล้วใช่ไหมคะ ฉันถามคนที่เดินลงมาจากชั้นบน เหมือนจะเป็นปกติแล้วสินะ แบบนี้ฉันเข้าใกล้เขาได้แล้วใช่ไหม ฉันเดินใกล้เขาอย่างกล้ากลัว อืม ฉันโอเคแล้ว วันนี้ฉันมีงานอะไร อ่ากลับมาเป็นคนนิ่งๆเหมือนเดิมแล้ว แสดงว่าแบบนี้เข้าใกล้ได้แล้ว ฉันยอมให้เขาด่าดีกว่ามาชมฉันแบบในห้องนั้นอีกเออน่ากลัวจัง แต่ถึงจะถามฉันว่าวันนี้มีงานอะไร แต่จะให้ฉันตอบยังไง ฉันยังไม่เข้าใจหลักการทำงานนี้เลย พี่กรณ์เป็นคนรับงาน วันนี้บริษัทเอกอนงจะมาขอเจรจาเรื่องซื้อที่คืนต่อจากเรานะครับ วันนี้วันเสาร์ คุณวาต้องกลับบ้านครับ ทำไมถึงเป็นแก เฟ เสียงเรียกยาทำเอาฉันต้องสะดุ้ง เออ คือฉันกำลังเรียนรู้งานอยู่ค่ะ ขอทำความเข้าใจก่อน อย่าเพิ่งเร่งได้ไหม ตั้งใจสุดๆเลยนะ เธอตั้งใจจริงๆครับ พี่กรณ์ช่วยพูดสนับสนุนให้คำพูดของฉันดูน่าเชื่อถือเข้าไปอีก นี่มันหลายวันแล้วนะ ถ้าคนเรียนตั้งใจแสดงว่าคนสอนไม่ได้เรื่อง งั้นทำโทษแก เสียงเรียบๆของคนที่นั่งกินอาหารเช้าทำเอาฉันหันไปมองหน้าพี่กรณ์ที่เป็นครูที่แสนดี โอ้อย่านะคะพี่กรณ์แสนดีสอนดีมาก ฉันต้องรับโทรศัพท์ของผู้หญิงของพี่เป็นสิบ งานจริงงานหลอกเต็มไปหมดเลยพอจะจดอันนี้ก็เป็นงานวันพรุ่งนี้พี่กรณ์ก็บอกว่า พี่ไม่รับงานแบบนี้หรอก แบบนี้ฉันควรทำยังไงอะคะ ตั้งใจให้มากกว่านี้ไง ไปทำงานกับฉันก่อน แล้ววันนี้จะพาไปเที่ยวไร่ เออพาไปไล่เหรอครับ พี่กรณ์มีสีหน้าตกใจอย่างแรง เออตกใจทำไม ฐานะตุ๊กตาน่ะ ก่อน แกไปถามจีว่าอยากจะไปไหม เมื่อวานฉันไปหาเขาไม่ยอมออกมาเจอ พาไปเที่ยวไร่ก็อาจจะดีขึ้น ไม่ได้คุยกันมานานแล้ว ปล่อยไว้แบบนี้คงไม่ดีแน่ จีคือคนที่มาหาเรื่องฉันใช่ไหม ไม่สิคนที่ห้าม แล้วฉันต้องทำหน้ายังไงเวลาเจอคนที่ชื่อจีเนี่ย ฉันควรจะไปเปลี่ยนชุด จะไปไหน เสียงเรียกของพี่วาทำเอาฉันขาหยุดชะงัก ไปเปลี่ยนชุดไงคะ แล้วไปทำงานกับพี่ไง ใครอนุญาต อะไรจะให้ฉันไปทำงานกับพี่ในชุดแบบนี้นะ อายเขาตายเลย ฉันยังคงดึงดันจะไปเปลี่ยน เพราะไม่กล้าเจอใครในชุดนี้จริงๆ ไม่ให้เปลี่ยนก็จะเปลี่ยนนะ อย่ามาทำให้ความอดทนของฉันวันนี้มันหมดความหมายได้ไหม ถ้าเป็นแบบนี้จะไม่ทนให้แล้วนะ เสียงเรียบๆที่พูดขึ้น อืมทำให้ขาที่กำลังก้าวของฉันต้องเดินถอยหลังกลับมายืนที่ของตัวเอง ฉันไม่ได้โง่จะดูไม่ออกว่าเมื่อเช้าเขาอดทนแค่ไหน เพราะมือที่กอดฉันมันสั่นมาก รู้แล้วค่ะ แค่ใส่มันก็พอใช่ไหม ไม่มีคำตอบใดๆ มีเพียงรอยยิ้มอย่างพอใจก็เท่านั้น อยู่ที่นี่มานานเกือบสองเดือน มีเห็นเขาพาผู้หญิงมาแวบๆแต่ช่วงนี้ไม่มีเลย ถ้ามันจะของขาดขนาดนั้นก็ไปหากินบ้างเหอะ ลำบากคนอื่นเขานะ ชิ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที คนอะไรชอบให้แขกมารอนานตั้งครึ่งชั่วโมงแล้ว แบบนี้ได้เหรอ เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ แต่ชุดฉันมันน่าอายจริงๆเลย ฉันต้องจำยอมใส่ชุดเมด มาที่อาคารหลังรีสอร์ทตามที่ตาแก่วิปริตต้องการ แลดูเขาจะอารมณ์ดีขึ้น ที่ฉันยอมมากับเขาในชุดนี้ เฮ้ยโรคจิตจริงๆด้วย ห้ามห่างจากฉันนะ ทราบแล้วค่ะนายท่าน พอใจแล้วใช่ไหมเจ้าคะ การจำยอมของฉันทำให้พี่วามีรอยยิ้มอย่างพอใจ โรคจิตเด้อ พอเราเดินเข้ามาถึงในห้องที่เป็นเหมือนห้องรับแขก ก็เจอชายหนุ่มที่มาพร้อมกับสาวสวย หน้าตาน่ารักหนึ่งคน และสาวแซ่บอีกหนึ่งคน พี่วานั่งลงที่โซฟารับแขกตัวยาว อีกฝั่งของชายหนุ่มและสาวสวยตรงหน้า โดยดึงฉันลงมานั่งตักเหมือนเช่นเคย แต่ครั้งนี้ อืม ไม่เห็นมีสาวๆนุ่งน้อยห่มน้อยออกมาเดินเตร็ดเตร่อะ เออสวัสดีครับ ผมชื่อพอลนะ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ผมจะมาซื้อที่ที่พ่อของผมนั้นเคยขาย ทำไมผมต้องขายคืนให้คุณด้วย คุณพ่อที่มาเป็นแขกพยายามจะอธิบายว่าทำไมก็ถึงอยากได้คืน มันเป็นที่ที่สิบเจ็ดไร่อยู่แถวตลาด เขาบอกว่ามันเป็นที่มรดกจากคุณตา ที่พ่อเขาจะต้องเอามาขายเพื่อใช้หนี้ ฉันพยายามจะฟังเพื่อจับประเด็นสำคัญของการสนทนา แต่อีตาคุณพ่อเนี่ยเล่าวนไปวนมาจนน่าปวดหัวเลย หอมจังเลย คนที่พูดหอมลงที่ไหล่มนของฉันผ่านชุดเมทที่ใส่ พี่ว่าแขกพูดอยู่นะคะ
ฟังทำไมโกหกทั้งนั้น น้ำหอมไม่ใช่กลิ่นเดิมอะ
พี่รู้ได้ไงว่าเขาโกหกเขาอาจจะพูดจริง ฉันถามด้วยความสงสัย เพราะเขาดูยังไงว่าใครโกหกใครพูดจริงอะ
เอาแบบง่ายๆเลยนะ เขาพูดวนไปวนมา ย้ำแต่ความจำเป็นที่จะได้คืน มันเป็นที่ดินมรดกเขาพูดมาจะสิบรอบแล้ว ฉันก็ขี้เกียจฟังอะนะ
เขาอาจจะอยากได้คืนจริงๆ
ยาวไป เขาพยายามจะพูดให้เราเชื่อมากเกินไป ปกติคนที่ไม่มีอะไรปกปิดมักจะพูดแค่สั้นๆ ให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจ แค่นี้เขาก็กำลังจะพยายามพูดให้เราเชื่อจนไม่น่าเชื่อ มันเป็นจิตวิทยานะเด็กน้อย
อ๋อจริงด้วย เขาพูดวนไปวนมาไม่หยุด แต่พี่นี่ก็หอมไม่หยุดเหมือนกันน่ะ จะหอมอะไรนักหนามันจะกระจี้นะ
นี่ชอบกลิ่นนี้จังเลย
อันเก่ามันหมดค่ะ อันนี้คืออันที่ไปซื้อด้วยกันตอนที่ไปห้าง ต่อไปคงได้ใช้กลิ่นนี้แล้วล่ะ
ถ้าใช้ทุกวันจะไปเหมาให้เลยโอเคมาก
โอ้ย ฉันเผลอแอบคุยกับเขาเบาๆจนลืมฟังที่คุณพอพยายามจะอธิบาย แม้เราจะคุยกันเบาๆ ได้ยินกันแค่สองคน แต่ดูเหมือนคนที่พูดจะไม่ค่อยพอใจแล้ว
เออคุณวาฟังผมอยู่ไหมครับเนี่ย เปล่าไม่ได้ฟัง ผมกำลังรอน่ะ รอว่าคุณจะพูดจบตอนไหน เลยสอนงานเลขาคนใหม่ไปพลางๆ คุณมีปัญหาอะไรไหม คุณอะไรนะ
เอ้ย ลืมชื่อแขกเลยเหรอ พอลค่ะ เขาชื่อพอล ฉันตอบเบาๆให้คนที่สมองปะทองที่ลืมชื่อเขาที่เพิ่งจะบอกเราตอนที่เข้ามา พี่จะลืมชื่อแขกไม่ได้นะ โธ่พี่วาก็ สงสารแขกที่ต้องมาคุยกับพี่จริงๆเลย
อ่ะ คุณพอ ที่ของคุณใช่ไหม ที่ของคุณอยู่แถวไหนนะ
ตลาดค่ะตลาด พี่ฟังอะไรบ้างไหมเนี่ย
ก่อนเช็คให้หน่อยได้ไหมว่าเราขายไปหรือยัง
พอพี่วาบอกให้พี่กรณ์ค้นหาพี่กรณ์ก็หยิบ iPad ขึ้นมาแล้วก็ค้นหาให้คนที่เป็นเจ้านายทันที เขาพาสาวมาทำไมคะนั่งเงียบๆไม่เห็นพูดอะไรเลย
ของกำนันไง รู้จักแผนหญิงงามมะ แต่ที่เขาไม่กล้าให้เพราะของเขามันเทียบเกรดไม่ได้
พี่วาหอมเข้าที่ซอกคอของฉันอีกแล้ว วันนี้พี่เป็นอะไรเนี่ยคอเคลียร์จังเลย เฮ้ย ฉันต้องดันเขาออกไปน้อยๆ พี่รู้ได้ยังไงอะ
เขาไม่แตะเลยทั้งสองคนเพราะเกรงใจฉัน ไม่อยากให้ของที่เอามามีตำหนิ ที่พามาทั้งสองแนวเพราะไม่รู้ว่าคนที่ได้รับจะชอบแบบไหน ดูจากสายตาหญิงสาวที่พยายามจะส่งยิ้มให้ฉันหลายทีแล้ว แสดงว่าผู้หญิงที่พามาเป้าหมายคือฉัน แต่ฉันมีตุ๊กตาเล่นด้วยแล้ว ไม่สนใจพวกนั้นหรอก
พี่ไม่ชอบเหรอ คนหนึ่งก็น่ารัก อีกคนก็อุ้ยอึมมากเลยนะ แบบพี่ชอบเลย
มีตัวแล้วจะเอางานพื้นทำไม
โอ้ยแล้วเขาก็หอมก็ที่ซอกคอของฉันอีกแล้ว โอ้ยพี่นี่จะไม่นั่งตักพี่แล้วนะหอมอะไรนักหนาคอเคลียเป็นแมวเลย
อะไรหอมก็ไม่ได้เหรองกว่ะ
นั่น เฮ้ยฉันหันไปทำตาดุๆใส่คนที่จู่ๆก็มาชิ่งงอนใส่ฉันทั้งที่ฉันเป็นคนเสียหายแบบนี้ได้เหรอคะ
คุณว่าให้คนอื่นไปแล้วนะครับ อ่า ที่ในตลาดเล็กๆฉันจำได้แล้ว ให้พี่ดินเป็นของขวัญวันแต่งงานหลายปีแล้วนี่ทำไมเพิ่งอยากได้คืนนะคุณพอล เพราะราคาที่มันขึ้นใช่ไหม เล็กก็ยังจะขึ้นอีกจะซื้อเก็บไว้ขายที่หลังสินะ ขอโทษนะครับผมให้คนอื่นไปแล้ว อยากได้คืนลองไปคุยกับพี่ชายผมดูที่ไร่พิชิตเนี่ย ระวังหน่อยก็ดีนะลายนั้นปืนไว
เออสิบเจ็ดไร่นี่คือเล็กๆเหรอฉันกำลังนั่งคุยกับคนประเภทไหนเนี่ย
ไปค่ะหนูเฟเราหมดธุระแล้วเออคุณพ่อครับสาวๆสวยนะ
ฉันถูกอุ้มลงจากตักช้าๆเพราะกลัวกระโปรงจะเปิดมันน่าแปลกตรงที่พี่วาเซฟกระโปรงให้ฉันดีมากเลยก่อนจะเดินนำออกจากห้องนั้นโดยไม่สนใจแขกที่มาแม้แต่นิดเดียวระหว่างทางที่เดินออกจากห้องนั้นฉันมีคำถามเกิดขึ้นในหัวมากมาย พี่วาถ้าพี่ให้คนอื่นไปแล้วพี่ไม่ต้องมาคุยก็ได้นี่คะ ฉันถามคนที่เดินนำหน้าแต่ดูเหมือนจะไม่ได้คำตอบจากพี่วาเลย
พาคุณเฟย์ดูงานจริงๆไงล่ะครับคุณว่าปกติจะเดินออกตั้งแต่แขกพูดโกหกแล้วแต่อยากให้คุณเฟย์ได้เห็นได้เรียนรู้เขาคงอยากจะรู้ว่าคุณเฟย์จะรู้ตัวไหมว่าคุณพอลนั้นโกหก แต่คุณเฟย์สอบตกนะครับ แต่ที่ไม่ถูกโกรธเพราะว่า <laughs> น่ารักล้วนๆนะครับ ไอ้กอนพูดมากไปนะ ขอโทษครับ ไปเอาตัวจีมาฉันจะพาไปไล่ด้วย ครับเจ้านายเฮ้ย
ด้านวายุ
ตอนนี้ในรถตู้ของผมนั้นมีผู้หญิงสองคนที่ไม่คุยกับผมเลยสักคน คนหนึ่งปากก็งึมงำว่าเกลียดเกลียดที่สุดอีกคนก็นั่งเงียบไม่ยอมพูดไม่จา ผมไม่ได้คิดที่จะให้ผู้หญิงสองคนนี้มาสมานฉันท์กันหรอกนะแต่ผมแค่อยากจะปรับความเข้าใจกับจีผมไม่อยากให้จีคิดว่าผมเห็นเธอไม่สำคัญอีกแล้ว ผมอยากได้เธอคนเดิมคืน เวลาหนึ่งเดือนที่เราไม่คุยกันมันนานมากพอแล้ว และนานพอที่สำหรับการทำใจด้วย พอเรามาถึงไร่ก็มีสาวน้อยคนหนึ่งรีบวิ่งมาต้อนรับเป็นอย่างดี ตามมาด้วยแม่ของผมเอง
อาวาค่ะเพชรมันรอรับนะ สวัสดีค่ะจี สวัสดีจ้าหนูเพชร
แล้วตุ๊กตาของผมอยู่ไหน เฮ้ยมันจะอายอะไร ผมเดินไปลากเมดน้อยๆของผมออกมาจากรถแม้เธอจะเกาะรถเอาไว้แน่นไม่ยอมลงก็ตาม
ไม่ พี่ผิดสัญญา พี่บอกว่าจะให้ฉันใส่ชุดนี้แค่ในบ้านไง ฉันจะกลับแล้ว
นี่ก็บ้านไง บ้านฉัน ผมลากเธอออกมาจากรถพร้อมกับชุดเมดที่ใส่แม้จะสร้างความประหลาดใจให้คนในบ้านของผมไม่น้อยก็เหอะ เธอกล่าวสวัสดีแม่กับพ่อของผมด้วยความเขินอายและกล่าวคำขอโทษยกใหญ่ ขอโทษที่แต่งตัวไม่สุภาพ ขอโทษที่แต่งตัวแบบนี้มาเจอ จะขอโทษอะไรนักหนา หลานผมออกจะชอบ หนูเพชรของผมนั้นเหมือนได้ของเล่นใหม่ในชุดที่ฟูฟ่อง ไปจีเข้าบ้านเถอะ ปล่อยตุ๊กตาไว้กับเด็กนั่นแหละ เข้ากับเด็กดีจริงๆเลยนะเธอเนี่ย
ว่าไม่ต้องทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมก็ได้นะ
อย่างงี่เง่าได้ไหม เรายังเหมือนเดิม รู้สึกกับจีเหมือนเดิม จีก็ยังคงสำคัญสำหรับวาเหมือนเดิม กลับไปเป็นเหมือนเดิมสักทีเหอะ อยากได้น้องสาวคนเดิมคืนจะแย่แล้ว ขอโทษนะที่ทำให้เสียใจ เชื่อเธอ วาไม่เคยอยากให้จีเสียใจเลย
จีถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ชอบแบบนั้นเหรอ
อืม ยังมีอีกหลายชุด จีเอาบ้างไหมล่ะ
เฮ้ยโรคจิตอะไม่เอา ดูเขาไม่ชอบวาเลยนะ สงสัยว่าจะได้น้ำตาเช็ดหัวเข่าแน่ จีบมาสองเดือนไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเลย <laughs> สมน้ำหน้า หักอกหญิงเอาไว้เยอะก็แบบเนี้ย
แล้วจีก็ฝืนยิ้มออกมาบางๆ เสียงหัวใจของจีมันยังคงฟังดูเศร้า แต่ก็ไม่ได้บีบด้วยความเจ็บเหมือนที่ผ่านมา ขอบคุณนะที่พยายามเข้าใจ สงสัยจะใช่ นี่ก็ยังไม่นับที่ไอ้นี่พูดว่าเกลียดเรามาตลอดทางนะ
ไม่ต้องมาตลกอะยังไม่หายโกรธ จีไม่ยอมแพ้หรอกนะ
จีกระทุ้งศอกใส่ผมอย่างแรงจนจุกไปหมด แล้วก็ชิ่งหนีเดินเข้าบ้านไปเลย ทำไมอยากใส่ชุดเมดงั้นเหรอ
โรคจิตมากนะวาน่ะ ไม่เอาหรอก โปรดติดตามตอนต่อไป เฮ้ยโรคจิตจริงๆนั่นแหละค่ะ ชุดเมดนั่นเหรอ ชอบให้เรียกนายท่านอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แบบนี้มีที่ไหนกัน สงสารน้องเฟยขึ้นมาจับใจแล้ว ว่าแต่อาการของขาดจน เออ คลอเคลียแบบนี้นี่มัน ก็น่ารักดีไปอีกแบบเนอะ คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะ ลองเม้นคุยกับแพ็คหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ